ไปวันนี้เราจะเดินทางไปกักตัวแล้วครับ เกมครับพี่น้องเกมเกม ติดโควิดทั้งสองคนพี่น้อง เกมแล้ว ติดได้สองมือแล้วเขาเจ้าจังอ่ะโรงพยาบาลจังโทรมาตามเราว่าให้ไปกักตัวอยู่โรงแรมกำลังออกเดินทางพี่น้อง ประมาณสี่โมงแลงแหละให้ถึงไปจะไปพ้อกันพี่น้องสิรีวิวห้องให้เบิ่งอาหารการกินเป็นไงแต่ว่าตอนนี้กินหยังก็บ่แซ่บพี่น้องย่านจ่อยอยู่ ไปไปได้จังพ้อกันพี่น้อง ถึงแล้วครับทุกคนถึงแล้วนี่แหละ โรงแรมนี่แหละที่เขาพัก แล้วเขาไปติดต่อกันได้พี่น้องเด้อไอ้สิไปรีวิวห้องสู่เบิ่งมาแล้ว ห้องเราห้องอะไรนะ
ห้าศูนย์แปดออกไปแล้ว
ไป เราไม่รอดเราไม่รอด เราก็ต้องสู้ต่อไปนะ
สู้ๆ
เดี๋ยวจะไปรีวิวห้องให้ดูครับทุกคน นี่ข่าวว่าห้องแอร์ด้วย อ่าอ้าวหลง หลงทางแล้ว
ศูนย์แปดเลยวะ
นั่นไง เฮ้ย อืม
เปิดได้
อ้าว
ไม่เปิดได้ฝั่งไหน
อ้าว เปิดได้หรือเปล่า ในความไม่เคยครับผม อือหือไงเป็นไงเป็นไง
โอ้ไม่พร้อม
นี
วิวมีวิวด้วย
่ อ่า เดี๋ยวจะพาไปทัวร์เหมือนห้องใหญ่นะ วิวแบบวิวบ่สวยปานใดได้วิวแบบ อันนี้ห้องน้ำห้องน้ำนี่ไม่แคนเซอร์ป่ะตู้เสื้อผ้า
ไม่จิบกาแฟเบาๆดู
นี่ ตู้เย็นก็มี โคตรโชคดีเลยที่ได้แบบเออได้อยู่สองคนอ่ะ อืม วิวข้างนอก ที่จริงอ่ะแฟนตรวจที่หลังนี่พี่น้องแล้วก็พ่อที่หลัง แต่ว่าในแบบความที่เขาโทรมาหาก่อนก็เลยแบบว่าขอเขาว่าแบบ เออแฟนก็เป็นคือกันขอได้บ่แบบไปรักษาความกันได้บ่จั่งซี้ เออทางโรงพยาบาลมันก็ใจดีเด้ ตรงข้าม เราไม่มีสิทธิ์ออกไปไหนทั้งนั้นในระยะเวลาที่เรากักตัว อาหารก็สั่งได้ พูนวิวทางพู้น เอ้านอนนี่สิบคืนนะพี่น้อง นี่ที่นอนเรา จนกว่าจะรักษาหายเนาะ เดี๋ยวมื้อแลงนี่มากินข้าวนำกันพี่น้องว่าเราสิได้เมนูหยังมื้อแลงนี่ เห็นรถส่งอาหารมาส่งแล้วเมื่อกี้นี่พี่น้อง เอา แล้วขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนพี่น้อง อ่ามีคนเอาข้าวมาส่งแล้ว มีมีไหม
มาแล้ว
อืมได้อะไรกินวันนี้ อาหารมื้อแรกของการกักตัวของเรา โอ้ยเป็นตาจ่อยแท้น้อข่อยมานี่ ไปแต่ไปกินแซ่บๆนำกันคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง มาพี่น้องมาเบิ่งมามื้อนี้เราสิได้หยังกิน เดี๋ยวเห็นตอนแก่ละตอนหนึ่งตอนนี้ <laughs> วิวสวยพี่น้อง
ล็อกดีแท้
มีแต่ตึกเต็มเลย น่าจะเป็นหยังนี่ ต้มยำไก่อะเนาะ ต้มยำไก่ ข้าวหยุมหนึ่ง <laughs> แล้วก็ คะน้าหมูสับพี่น้อง อาหารมื้อแรกของเราพี่น้อง เราต้องรอดพี่น้องเราต้องหายกลับไปสู่งานต่อ อืมทางนั้นกำลังแกะอยู่ละ มาแซ่บๆกันคือเก่าเลยพี่น้อง เป็นกำลังใจกันนะพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่านั่นล่ะ คอยติดตามนะพี่น้องว่าสิบมื้อนี้เราสิได้เมนูหยังกินแหน่เดี๋ยวไอ้เสี่ยงสิรวมเป็นคลิปเดียวเช้าเที่ยงแลงให้ได้เด้อพี่น้องเด้อ เอา มาแซ่บๆนำกันมาพี่น้องกินข้าวนำกัน บ่แซ่บก็สิแซ่บคือเก่าล่ะ แต่ว่า เว้าไปนั่งกินเนาะพี่น้องเนาะ ตื่นมาจากใดบ่รู้พี่น้องแต่ว่าไอ้เสี่ยงนั่นก่อน เสี่ยงตรวจพ้อวันที่สี่ แล้วก็แฟนมาตรวจพ้อวัน วันที่หก ก็เลยขอเขามาพร้อมกัน เป็นโรงแรมของประกันสังคมพี่น้อง อยู่แถวบางบ่อ อืม ได้เด้อแซ่บอยู่ บ่มีหยังให้กินเลยพี่น้อง ให้ท่า ท่าโรงพยาบาลท่าโรงแรมทางโรงแรมโทรไปอย่างเดียว ถามมาถามมารักษาอยู่โรงแรม ก็ดังนั้นสองมื้อไข้แตกพี่น้องไข้ขึ้นยามมื้อเว็นยามมื้อคืนสองมื้อเลยเสี่ยงน่ะ
นอนมันมือเลย
อืมแล้วก็มีอาการไอปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัว อืม
นัวอยู่เนาะ
ถ้าถามว่า ได้รับรสอิหยังบ่ได้กินหยังบ่ปกติพี่น้องแต่ว่าปาก อิหยังที่เป็นรสรสเค็มอ่ะมันจะเป็นขมๆไปเลยพี่น้อง มันจะบ่เป็นเค็มอะมันจะเป็นขมไปเลยอ่ะแล้วก็เฮ็ดให้เรากินบ่แซ่บ สำหรับไอ้เสี่ยงนะแต่สำหรับผู้อื่นบ่รู้นะพี่น้อง ประสบการณ์ครั้งหนึ่งของชีวิตพี่น้อง คันบ่เป็นแล้วก็เว้าเขาบ่รู้เรื่องเนาะ มันก็บ่แม่นแนวดีพี่น้องเอาสุขภาพมาแลกกัน ก็บ่ได้อยากติดพี่น้องแต่ก็บ่รู้ว่าติดมาจากไสแต่ว่าเพื่อนร่วมงานก็ติดกันหลายคนน่ะ
เป็นกลุ่มแล้วเนาะ
ตอนนี้เริ่มอืมเริ่มทยอยติดกันหลายแล้วอ่ะ ส่วนมากจะเป็นโอไมครอนเบิดแล้วพี่น้องตอนนี้ เนี่ยมันเป็นขมๆไปเลย ตอนนี้แฟนก็เริ่มเพิ่งเป็นเพิ่งตรวจพ้อเมื่อเช้านี้ แล้วก็เพิ่งบอกว่าตอนนี้ก็เริ่มแบบปวดเมื่อยตัว
เริ่มมีไข้แล้วตอนนี้แล้ว
บ่ ยาก็บ่ได้มีให้กินอยู่
ยามอื่น
เดี๋ยว
ไม่บ่ายครับยัง จงอื่น
อืม
ยังเจ้าของอะ ถือมาอันเดียวนึง
พารามีบ่ล่ะอยู่ของ บ่ถือมาเลย
อืม
อืม เอาแต่มีแต่มีกับฟ้าทะลายโจรมา แม่นบ่
ถ้าถ้าได้จูนเลือกอันนั้นอยากแก้ไอ
ใบสวรรค์
อืม สิบมือนี้พ่อจ้อยไปหมด
จ้อยแล้วได้กินเบิ่งแหน่ ส่ำแมวดมนี่ ขอเพิ่มได้บ่
อิ่มแล้วเนี่ย
หึ
อิ่มแล้ว
เดี๋ยวบ่หิวนี่มาขึ้นนี่บ่
ไม่หิวหรอกหิวแต่น้ำเนี่ยอยากกินแต่น้ำ
อืม เนี่ย พอสดเหมือนมันจะแซ่บอะแล้วมันก็เป็นแบบขมๆคอ
มามันสิจางเขาแซ่บอยู่เนาะกับข้าวแม่
อืมเขาบอกให้คนอืม
ป่วย
ป่วยผ่าตัดด้วยนี่ เดี๋ยวไข้แดงหน่อยสั่งตำบักหุ่งมากินพี่น้อง
บุย สู้น้ำอยู่
ไอ้เสี่ยงบ่เคยเป็นเนาะ เป็นเทื่อแรกก็งง หมู่มีแต่บอกว่าให้ไปต่อแถวแต่เช้า เขารับแต่แต่ละมื้อเขารับหน่อย มื้อละร้อยสองร้อยคน ไปตั้งแต่ตีสาม ตีสามเนี่ยคิวที่ร้อยกว่าพี่น้อง แถวยาวเขาจะเอาเสื่อเอาแบบเอาเสื่อ
เอามอน
เอาเสื่อเอาหมอนผ้าห่มไปนอนเลยข้างถนนน่ะ อ๋อเห็นแต่ในทีวีแบบพ้อกับเจ้าของจนแบบว่า
เดี๋ยวตุนคอง
สุดยอดเออเด้อตนเด้อตนดีพี่น้องมันบ่เป็นตาเป็นนะพี่น้องเด้อ คันผู้ใดมีประกันหลายประกันจ่ายก็ดีแล้วมันนี้ คันไผอยากได้ใบไอ้ผลตรวจแบบว่า พี ซี อาร์ ผลตรวจไปห้องพบเชื้อ พี ซี อาร์ เสีย สองพันห้าร้อยนะพี่น้องขนาดประกันสังคมนี่นี่
เอิ้นอิหยัง ตรวจ ตรวจในห้องแลบบ่
ตรวจแบบซี พีอาร์ในห้องแลบอืม คันเขาเสียเอาใบอันนี้เพื่อจะไปเคลมกับประกัน เสีย สองพันห้าร้อย แล้วก็ใบรับรองแพทย์ว่าเขาติดเชื้ออีกห้าร้อย รวมทั้งหมดตอนนี้สองคนนี่ หกพัน แล้วพี่น้อง ท่านเห็นอย่างอยู่ยาบ่ได้กินพ่อเม็ดอยู่ยังจากหมอน่ะ ยอมยอมยอม ถ้ามันนั่นตัวมันสิตายก็คือตายที่มือจังเขาเจ้าว่าอีหลีพี่น้อง แต่ว่าเขาเจ้าการันตีว่าตัวนี้มันบ่ลงปอด ไอ้เสี่ยงมีประกันของบริษัทอยู่แต่บ่รู้ว่าประกันสิเคลมให้บ่ ต้องเอาไปยื่นลองเบิ่งเสี่ยงดวงอีกพี่น้อง ว่าเขาสิจ่ายบ่ ความเผ็ดได้อยู่ ทางนั้นซดน้ำร้อนแล้ว
ความความเผ็ดความสิว่าไงวะ ความเผ็ดความมัน
ความนัวบ่มีมันเป็นขมคอเนาะ
นัวอยู่เด้แต่ว่าส้ม
นัวแล้วเธอบ่ได้ออกฤทธิ์คักเด้แต่ว่าตอนนี้เขา ออกฤทธิ์คักแล้ว ขมคอ
จะบ่หายแล้วบอกขมคอหรอก
คันบ่ได้พามาทางนี้หรือว่าเอากับข้าวกับน้ำมาส่งญาติพี่น้องก็ ฝากมาม่าแห้งมาจากแพ็คก็ได้พี่น้องเด้อไอ้ช่างนี้มาต้มใช้น้ำกินทั้งห้องหรอก <laughs> เพราะเดี๋ยวจนน้ำมันร้อนนะ โรงแรมหยังก่อนโรงแรม
โซอีหยังบุ
โซโซบูทิสแม่นบ่
ถ้าเขาก็เจ้าผิดเด้อ บ่มี
นี่เด้ โซบูทริก โซบูทริกคอควาย
โซ
มีทางบางบ่อพี่น้อง เม็ดเขาก็โรยง่ามาพุ่นเนี่ยเขาเจ้าเพิ่งบันอาหารญี่ปุ่นเนี่ย โรยง่าดำมา
อาหารโรงแรมเนาะ
กินกับต้มยำมาสั่น <laughs> เดี๋ยวเที่ยงตรวจพ่อก่อน น่าจะเป็นตั้งแต่วันที่สี่วันที่สามตอนเช้าแล้วล่ะ แต่ว่าตรวจนี่มาแรกมันบ่พอ แล้วมาตรวจวันที่สี่ ขึ้นสองขีดบ่แน่ใจตรวจอีกอีกอันนึงขึ้นคือเก่า
มันหาหกร้อยผมบ่สองคนเครื่องตรวจอะ
อืม
ตรวจแล้วตรวจอีก
มันเนี่ยแฟนตรวจนำ บ่ขึ้นแฟนว่าบ่ขึ้น ก็ไปเฮ็ดงานอีกเบิดมื้อเด้เพราะว่าคันบ่ขึ้นตรวจบ่ขึ้นก็บ่มีคนเฮ็ดงานอยู่บริษัทน่ะเขาก็ให้ไปเฮ็ดงานก่อน กลับมายามมื้อแลงเหมือนจะเจ็บคอว่าซั่น
วันที่หาตอนแรก
อืมมาตรวจมาตรวจจิ้มอันนึง
จาง
จางๆขีดที่สองจางๆอุ้ยเดี๋ยวมื้อเช้าตรวจใหม่คันบ่ไหวก็จังคันคันมันขึ้นสองขีดแดงๆเลยจังจังโทรบอกหัวหน้า
ตีห้าลุกขึ้นมาจิ้มจมูกอีกโอ้ยบ่รอด
ตอนในเสี่ยงตรวจพ่อแล้วว่าเป็นบ่นะไอ้เสี่ยงก็แยกของอยู่พี่น้องแต่ว่า เสื้อมันน่าจะแบบติดกันแล้วละมั้งมันก็เลยเอาไว้เอาบ่ทันน่ะ
อาจจะ จักสิติดอยู่ห้องติดนำกันหรือว่าติดนำหม้องเฮ็ดงานก็บ่รู้
อืม
เพราะว่ามันเป็นเชื้อฟักโตเนาะบ่แม่นแบบ
บ่โทษไผพี่น้อง
อันนี้เลย
เป็นแล้วก็รักษาบ่โทษไผ บ่มีไผอยากเป็นพี่น้อง ถือว่าเรายังโชคดีก็ ก็โควิดช่วงแรกๆอันนั้นคือเป็นเราตาย
อิหยังก่อไอ้ช่วงนั้นแหม
สาย โควิดสายพันธุ์เออบ่สายพันธุ์สิบเก้าเลยอันนี้มันแห้ง
เก้าบ่ โอ้โควิดแรกๆเลยปีแรก
อืม อันนี้ช่วงปีแรกๆ
บ่ได้รักษาเลยติเป็นปุ๊บก็ตายเป็นปุ๊บก็ตาย
อืมอันนี้มันแบบว่า เลยไม่อยากต้านไม่อยากหยังแล้ว
ก็ส่ำไข้หวัดเนาะ
อืม
โอไมครอนนี่
เอ้า อีแม่พี่น้องมื้อนี้ไอ้เสี่ยงกับแฟนก็สิขอลาพี่น้องไปก่อน คอยเป็นกำลังใจติดตามรับชมไอ้เสี่ยงกับแฟนได้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิมารีวิวอาหาร สามมื้อของแต่ละ แต่ละมื้อให้เบิ่งว่าอาหารสามคาบของแต่ละมื้อให้เบิ่งว่าได้หยังกินแหน่พี่น้อง มื้อนี้ลาไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ